สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ก็มาดูแลรายการเหมือนเดิมแล้ว ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วณบัดนี้ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็วนะคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็ว ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว เร็ว
อืม
กดแชร์ซิ
อืม เป็นไร
เอากดเร่งเครื่องให้กดแชร์ เร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเข้า เร็ว
อืม
9,900
อืม
99 แชร์ นะ รู้สึกว่าแชร์มันจะเป็นบางกลุ่มบล็อกแชร์ละ มา
อืม
เร็ว กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ไง ตามที่เราตกลงกันไว้ <laughs> อย่าลืมเร็ว เร็วนี่อาจารย์โอมาแล้วนะ เร็วกดแชร์ออกไปสิ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะจากท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานก็ได้มาเป็นประธานกันแล้ว
อาจารย์ ทอมไม่แนะนำตัวเองมั่งอ่ะ
ไม่ กดแชร์ออกไปสิ เร็
เดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิดว่าอาจารย์ท็อปว่าชื่ออาจารย์โอ
ว อาจารย์ท็อปมาแล้วนะ กดแชร์ออกไป
เห็นทำรายการคนเดียวก็เรียกอาจารย์โออยู่นั่นแหละนะ
เหมา ให้อาจารย์โอหมดเลย เร็ว บอกให้กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว เอาเข้ามากันก็กดแชร์ออกไปดูที่คำว่าสดนะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลไม่ได้อยู่แล้ว
โอ๊ยเริ่มปวดท้องขึ้นมา โอ้ย เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จจะเข้าห้องน้ำอ่ะ
อาจารย์โอจะไปพักนะ
ไม่ใช่ มันปวดท้องเมน
กดแชร์ออกไปแซ่
ปวดประจำเดือน มาจริงๆแล้วเนี่ยเวลา บางทีนะบางคนนะหมอดูบางคนผู้หญิงอะเวลาเขาเป็นประจำเดือนเขาจะไม่ทำงานเขาจะไม่ดูดวงให้ใคร แต่อาจารย์โอดูได้นะคะมา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะเราไม่ได้บอกกันเลยอาจารย์ครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
กดแชร์ออกไป เร็ว ดูเห็นไหม ดู นะกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์
นะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้
แชร์แล้ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะกดแชร์สาธารณะนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะแชร์ไปที่ไหนให้มันขึ้นผู้แชร์นะคะก็แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
มากดแชร์เร็ว แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ค่ะ
เร็ว มาแล้ว
อะไรมาแล้วใครอ่ะ มีผู้แชร์แล้วนะคะเล็กพรุ่งนี้จะได้ลูกค้าหลายคนไหมคะตัดแว่นนะคะแชร์แล้วค่ะ
ได้คนแก่ ใครว่ามีคนแก่มา ได้ลูกค้าเป็นคนแก่ว่างั้นนะ ได้อะได้แน่แต่ได้คนแก่มากๆนะเนี่ยไม่รู้ไม่ธรรมดานะเนี่ย กดแชร์ออกไปเซ่
ถามว่าหลายคนไหมมันขึ้นใบเดียวเนาะ
มันขึ้นใบเดียวมันขึ้นว่าเป็นคนแก่
ก็เป็นคนแก่อาจจะหลายคนก็ได้แต่ว่าอาจจะคนเดียวก็ได้นะเพราะว่าในไพ่ก็มีฤาษีนะคะเป็นไพ่พระฤาษี ยืนอยู่องค์เดียวรูปเดียวก็ได้รูปหรือองค์
ตนเดียว
ถ้าตน ตน
พระฤาษีเนี่ย เอาตรงๆในโลกความจริงเนี่ยมีพระฤาษีจริงไหม หลายๆคนมีความสงสัยแต่จริงๆมีนะในสมัยพันปีก่อนนะประมาณ
โอ้ยเคยเห็นเลยอ่ะ
4,000 5,000 ปีก่อนนะมีตัวตนนะ
เห็นในรูปถ่ายอ่ะเขาใส่ชุดลายเสืออะไรเยอะแยะเลยอ่ะผมยาวๆอ่ะ จริงของจริงวะ
ไม่รู้อ่ะ แต่รู้ได้ว่าพระฤาษีมีจริงในอดีตอ่ะจนถึงทุกวันนี้ถามว่ามีไหมมันก็มี
ทุกวันนี้ก็ยังมีก็ยังเห็นอยู่บางทีแบบว่าผมยาวๆยุ่งๆใส่ชุดลายเสือมีไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ย
เอามาแล้ว
พีคถ้าผมขอให้เพื่อนที่ชื่อเล่น เจอรี่ไปช่วยเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนผู้หญิงในคณะเดียวกันกลับมาคุยกับผมเพื่อนผู้หญิงจะยอมไหมครับ
เอาว่าไปขอให้เพื่อนเพื่อนจะช่วยไหมนะ
ช่วยเขาจะยอมไหม
เขาจะยอมไหม
ถ้าเกิดให้คนนี้ไปช่วย ยอม
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม โดยท่านอาจารย์โอ
ไพ่ดีค่ะ
ท่านอาจารย์โอก็ได้ดูไพ่ให้ไปแล้ว
แล้วอาจารย์ท็อปเราว่าไง
อาจารย์เขาเป็นเพียงผู้เปิดไพ่ กดแชร์ออกไปเซ
งั้นที่หลังโอ้ไม่พูดแล้วนะ
อาจารย์เขาเป็นเพียงผู้เปิดไพ่อาจารย์โอเป็นผู้อ่านไพ่ กดแชร์ออก ไป คนละ 9,900
ง่วงเหรอ
99 แชร์
ไม่นอนหลับงีบบ้างอะ
เดี๋ยวค่อยนอน รอทำ3รอบให้เสร็จก่อนนอนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยลุกมา กดแชร์ออกไปแซ่
เพียงคนละ
9,999 แชร์9 นาที
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าท้องสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับตามนี้ครับเวลาของเรามีแค่10 นาทีนะเห็นเราละตอนนี้มีคำว่าสดรีบถามนะถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะคำว่าสดกำลังขึ้นอยู่นะตอนนี้นะติดต่อดูดวงกับอาจารย์ท็อปได้ที่ Facebook โออาจารย์ท็อปณมิตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ก็เวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้ว
มาแล้วค่ะแม็กกี้23แชร์แล้วนะคะแอบชอบคนชื่อบูมอยู่ค่ะจะได้คบกันเป็นแฟนไหมคะ
คือคำว่าแอบชอบเขาไม่รู้เรื่องครับนะถ้า
ดูก่อนลองดูก่อน
คุณต้องไปคุยกับเขา
แอบเหมือนกัน
ต้องไปคุยกับเขาผมเชื่อผมเด็ก คือแอบในที่เนี้ยถ้าคุณ คือเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าเขารู้เรื่องอ่ะความสัมพันธ์มันจะดีกว่านี้มากคำว่าแอบเนี่ยวันนี้มีใครเขารู้เรื่องสักคนหนึ่ง มันแอบนะเนี่ย นะถ้าคุณคุยต่อหน้าเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณมีภาษีมากกว่านี้เยอะเลย จริงไหม
อาจารย์ท็อปไม่ค่อยสนับสนุนความรักแบบแอบซ่อนนะคะ
เพราะแอบซ่อนเนี่ยมันแอบ เจ้าเข้าใจคำว่า
ไม่สนับสนุนเพราะอะไรเพราะมันจะไม่สมหวัง
มันจะไม่ได้เรื่องเอาอะนะ
ถ้าเกิดเราเปิดเผยอย่างน้อยเราจะได้ แสดงความจริงใจให้เขาเห็น
เอาละเวลาก็ได้หมดลงแล้ว
แล้วเขาก็จะคิดกับเราเกินเพื่อนแต่ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
นะยังดีกว่าแอบนะไปแล้วครับนะสวัสดีครับเราจะไปที่รายการ
สหวิทยาโหราค่ะขอเข้าส้วมหน่อย